อ๋อ
จ๋า
วันนี้จะมาหาหนูกี่โมงคะ
โอ้วันนี้พี่ยังไม่ว่างเลยอ่ะ
อะไรอ่ะหนูรอมาหลายวันแล้วนะ
ช่วงนี้อีแก่พี่มันอยู่บ้านทุกวันเลยพี่ไปไหนไม่ได้เลย
อืม งั้นพรุ่งนี้ได้ไหมพรุ่งนี้มาหาหนูได้ไหมคะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่โทรหาอีกทีนะ
อ๋อมาให้ได้นะหนูจะรอนะ
โอเคครับ เดี๋ยว เออเออเออเดี๋ยวพรุ่งนี้กูไปหากินเหล้าที่ไหน
มึงจะไปไหน
เพื่อนโทรมาไปกินเหล้า
มึงจะไปกินเหล้าที่ไหน
เพื่อนไปกินเหล้า
มึงนัดกับใคร มึงนัดกับเพื่อนเหรอ
ใช่
โอ้ยใช่เหรอ ปอน ปอน ไอ้ปอน มึงดูอะไรอ่ะ
เปล่า
กูรู้นะมึงดูอะไรในร้านทอง
ดูอะไรก็ดูทองมันมีกี่บาท
ใช่เหรอ
เออน่ะสวยดีทองเส้นนั้นน่ะ
เหรอ อืม
สวยเดี๋ยวไว้ต้องเข้ามาดูทองร้านเนี้ยสวยสวย
อืม ดูหลายรอบแล้วนะติดไฟแดงตรงเนี้ย ดูแต่ร้านเดิม ไม่รู้ดูหาอะไรนักหนา เออ
เอ้าเจ๊กลับมาแล้วนะโอ้คิดถึงจังเลย
มาแล้วโอ้ อืมคิดถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่เจ๊คิดถึงเขาไหม
คิดถึงสิอืม
โอ้ โอ้ยคิดถึงจังเลยเดี๋ยวเดินไปอาบน้ำพักผ่อนนะ
อ่ะ อืมโอเค
ไปไปเข้าห้องพักผ่อน
เหนื่อยมากเลยอ่ะเธอวันเนี้ย
เออไป เอง
อืม
อยากได้ปะ
อืม
นี่ ต้องตอบคำถามให้ได้ก่อน
โอ้อะไร
ฟังดีๆนะ
ทำไมไม่เอามาให้ง่ายๆเนี่ย
ไม่ได้ฟังดีๆนะ
อ่ะ
แม่ของนุกนิก
อืม
มีลูกอยู่ห้าคน
อืม
คนที่หนึ่งชื่อหนึ่ง
อืม
คนที่สองชื่อสอง
อืม
คนที่สามชื่อสาม
อืม
คนที่สี่ชื่อสี่
อืม
และคนที่ห้าชื่ออะไร
ชื่อห้าไง
ชื่ออะไร
ห้า
ให้ตอบอีกรอบนึง
หนึ่งสองสามสี่ก็คนที่หนึ่งชื่อหนึ่งคนที่สองชื่อสองสาม
<laughs>
สี่ก็ห้าไง เอ้า
มั่นใจ
เออ
ให้โอกาสอีกรอบนึง
คนที่ห้าจะชื่ออะไร
อดนะครับ
ทำไม
ไปหาไปคิดดูดีๆเด้อ
<laughs> เดี๋ยว
โอเคแค่นี้แหละ คนเดิม ก็จะเล่าไม่เอาก็จะเขาไม่แคร์ เป็นยังไงบ้าง เตง เขากินบ้างดิ
เหรอ
เออ มา เอา โอ้ไม่กินแล้ว <laughs> เลียซะขนาดนั้น
เอาจะกินไม่ได้เหรอ
ไม่กินแล้ว
เอากิน
เออ
เอาสักคำนึง
เออไม่กินแล้ว
นอนแล้วนะ นอนยัง
นอนนอนก่อนเลย
ทำไมไม่นอนอีกเนี่ย ดึกแล้วนะ
เออเดี๋ยวนอน
เล่นแต่โทรศัพท์อยู่ได้โอ้ ปิดสิ นอน
นอนยัง
นอนเลย
นอนยัง
นอนเลย เฮ้ย บอกว่านอนเลยไง เห็นไหมเนี่ยเล่นอยู่เนี่ยกำลังตั้งใจดูอยู่เนี่ย ทำไมเธอเป็นอย่างนี้เนี่ย ปอน ฉันให้เธอไปทำอะไรคะ ทำไมเธอยังไม่ไปทำอีก
เป็นเมียนะไม่ใช่แม่อยากทำอะไรเดี๋ยวไปทำเองอ่ะไม่ต้องมาสั่งไม่ต้องวงการหรอกเออเดี๋ยวเขาไปซักผ้าแล้วก็เดี๋ยวจะไปล้างจานต่อ
โธ่นึกว่าจะแน่ เดี๋ยวถ้าไม่ทำนะจะให้ไปนอนนอกบ้านนะถ้าช้าเนี่ย ใช้อะไรไม่ค่อยได้เรื่องเลยต้องให้มาสั่งอีก